เอาเริ่มเลยนะ กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ขอ กล่าวนำที่มาของเหตุการณ์ก็คือ
ค่ะค่ะ ได้ได้ได้ค่ะบอกบอกแกแล้ว
ออกไหมหนึ่งสองสาม
แป๊บนึง
ไม่ออกเหรอไม่ออกเดี๋ยว
ขอหนึ่ง ขอหนึ่งนาที ขอหนึ่งนาทีแป๊บนึงค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคอยแป๊บนึงนะจะได้
เข้าได้เลยไหมคะ
ได้
มันจะออกไหมล่ะพี่
ที่ตอนรออยู่ ห้าสิบวิ
เฮ้ยมันไม่ได้เปิดเปล่าวะ ไม่รู้เปิด เปิดไม่ออกอันนี้หรอ ไฟมันก็ติดนี่หว่า ติดติด
สิบวิค่ะ ค่ะ
ไม่ออกคนถืออะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ออกไหม
ไม่ออกครับ เงียบกริบเลย
แป๊บหนึ่งค่ะเขากำลังเทสมาอยู่
เสียบปลั๊กผมเหรอ
มันมีไฟไหมไฟขึ้นไหม
ไฟขึ้นครับ
ไฟขึ้นแต่สัญญาณไม่ออก
ครับผม อ้าวนี่เหรอ
อ่ามาใครอ่ะ
ไปชายแดนมั้ย
อย่าถามได้ไหมมันไม่ได้
ไปหาหมวดเวฟปะล่ะ
ที่ไปหาหมดเตสเวลาแต่เราเป็นผู้กองหรือเป็นละ
กอง
เหมือนผู้กองเตสเวลา ทำแอปไปกินข้าวกับเขาน่ะ ได้กี่ไม้แล้วล่ะ
ไม่แกมานี่แกมาซ้อมพระราชพิธี
รู้ดีนะ
เอาแกบอก เขามีเฟซบุ๊กกันมีไลน์กัน
ออกไหมออกไหม
ไม่ออกต้องถือแล้ว
ออกใช่ไหมครับ ครับก็สำหรับที่มาของเหตุการณ์นะเริ่มจากการใช้อาวุธโจมตีฝ่ายไทย เ เมื่อวานนี้นะครับในช่วง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีบริเวณพื้นที่ภูผา ภูผาเหล็กนะพานหินแปดก้อนอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็จากนั้นเองเนี่ยก็ตามมา อีกหลาย หลายจุดหลายพื้นที่นะครับตลอดแนวชายแดนนะครับแล้วก็มีโอกาสนะที่จะใช้อาวุธในลักษณะแบบนี้ในพื้นที่อื่นๆอีกนะครับซึ่งการใช้อาวุธตอบโต้นะครับยังคงเป็นไปตาม แผนการเผชิญเหตุนะฮะเฉพาะพื้นที่นะครับหลักๆก็เพื่อต้องการให้ เจตนาใช้อาวุธนะ ที่กระทำต่อฝ่ายไทยนั้นเนี่ย นะ จำเป็นต้องใช้หลักการป้องกันตัวนะครับในกรอบของกฎการใช้กำลังนะครับ ซึ่ง โดยสรุปก็คือการตอบโต้ของฝ่ายไทยนั้นก็คงเป็นไปตาม การเผชิญเหตุนะที่เกิดขึ้นในเฉพาะพื้นที่นั้นๆนะครับ ต่อเป้าหมายที่มีเจตนานะที่จะคุกคามหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับ สำหรับแล้วก็จากการตรวจสอบนะข้อมูลทางด้านการข่าวก็ยังพบว่าทหารกัมพูชามีการเตรียมความพร้อมของกำลังพล แล้วก็ยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนเพิ่มเติม นะ เข้ามาในพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงมีแนวโน้มว่าทางกัมพูชามีการระบุพิกัดนะครับการใช้อาวุธระยะไกลมายังพื้นที่ตอนในนะครับครอบคลุมพื้นที่ใกล้ สนามบิน บุรีรัมย์นะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ใกล้โรงพยาบาลในอำเภอปราสาทนะครับซึ่งพื้นที่เหล่านั้นอยู่ห่างจากชายแดนถึงสามสิบกิโลเมตรนะครับและนี้สำหรับบรรยากาศและก็ท่าทีของกัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่า กัมพูชาเอง ของการแอบใช้ทุ่นระเบิดนะครับ ในบริเวณพื้นที่ชายแดนหรือในบริเวณพื้นที่ที่ฝ่ายไทยนั้น จะต้องใช้หรือจะต้อง เป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยจะต้อง ปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็จากพื้นจากภารกิจในเรื่องของการการเคลียร์หรือเก็บกู้ทุ่นระเบิด ในพื้นที่นะครับรวมถึงการปรับปรุงเส้นทางนะครับของฝ่ายไทยนั้นก็มักจะถูกขัดขวางหรือไม่ได้รับความร่วมมือนะครับอย่างจริงจังนะครับทั้งนี้นะครับ เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าทางกัมพูชาอาจจะต้องการให้ กำลังพลทหารฝ่ายไทยนะครับได้รับผลกระทบ จากทุ่นระเบิดเหล่านั้นนะครับ ต่อมาก็เรื่องการปฏิบัตินะที่สำคัญในห้วงเย็นเมื่อวานนะครับทางกองทัพภาคที่สองก็ คำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับก็จะมีการ เร่งอพยพนะครับซึ่งการดำเนินการนั้นเป็นการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหลังนะครับซึ่งกองทัพภาคที่สองเองได้มีการประสานกับทางฝ่ายปกครอง แล้วก็ฝ่ายท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะดำเนินการอพยพนะซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อมาสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้นะครับในช่วงกลางดึกนะในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ หลายจุดจนกระทั่งรุ่งเช้านะครับและเริ่มปะทะเริ่มมีการปะทะนะครับหนักขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ ช่วงห้านาฬิกา ของเมื่อเช้ามืดเป็นต้นมานะครับคือทางฝ่ายกัมพูชาเองมีทั้งการใช้ ปืนเล็กนะครับปืนใหญ่อาวุธยิงสนับสนุนต่างๆเนี่ยเข้ามาจนเป็นเหตุให้กำลังพลเราได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับในพื้นที่ช่องบกนะครับและยังพบหลักฐานว่า ทาง ทางฝ่ายกัมพูชาเองเนี่ยได้เปิดพื้นที่การปะทะเพิ่มเติมอีกในหลายพื้นที่ด้วยกันในช่วงเช้ามืดนะครับ ได้แก่พื้นที่ช่องอานม้านะครับห้วยตามาเลีย พื้นที่ปราสาทคณา พื้นที่ปราสาทตาควายนะครับแล้วก็ปราสาทตาเมืองนะครับซึ่งฝ่ายไทยก็ได้ดำเนินการตอบโต้นะตามแผนเผชิญเหตุนะครับโดยเน้นเป้าหมายทางทหารเป็นหลักนะครับที่โจมตีหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับเช่นฐานทหาร แล้วก็ที่ตั้งยิงอาวุธยิงสนับสนุนต่างๆรวมทั้งมีการประสานขอรับการสนับสนุนการใช้อากาศยานของกองทัพอากาศ ในการ ปล่อยนะครับอาวุธนะครับเพื่อยับยั้งการโจมตีของทหารกัมพูชานะครับซึ่งถือเป็นความจำเป็นในการป้องกันตนเองหลังพบว่าทางฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนต่อฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับ กรณีการใช้ อาวุธสนับสนุนจากกองทัพอากาศนะครับขอเน้นย้ำว่าการใช้กำลังทางอากาศของฝ่ายไทยนั้น เป็นการปฏิบัติต่อเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาเท่านั้นนะครับซึ่งสามารถจำกัดวง สามารถจำกัดขอบเขตความเสียหายได้ เพื่อยับยั้งการโจมตีอาวุธยิงสนับสนุนของกัมพูชา ที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตแก่กำลังพลของฝ่ายไทยนะครับ สำหรับการโจมตีการปล่อยอาวุธจากอากาศยานนะครับเป็นการโจมตีที่ ค่อนข้างมีความแม่นยำสูงนะครับ มุ่งหมายเฉพาะเป้าหมายทางทหารบริเวณแนวปะทะนะครับไม่กระทบต่อพลเรือนนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับฝ่ายไทยเองจำเป็นจะต้องเร่งสกัดอาวุธยิงสนับสนุน ของฝ่ายกัมพูชา นะครับที่กำลังคุกคามทั้งกำลังพลทหารนะครับหรือพี่น้องประชาชนนะครับเพราะในการปะทะ ในครั้งที่ผ่านมาอาวุธดังกล่าวของกัมพูชานั้น เคยยิงเข้าไปใส่ในพื้นที่เป้าหมายทางพลเรือนของฝ่ายไทยทำให้ประชาชนและที่อยู่อาศัย มีความเสียหาย แล้วก็เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตไปแล้วเป็นจำนวนมากจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมครับ
คุณอ่าอังคาร อาซิโตที่ที่โจมตีเนี่ยเราทางทางการข่าวเราเป็นที่ตั้งของอาวุธของกัมพูชาใช่ไหม
เป็นที่บังคับการแล้วก็เป็นที่ จุด บังคับบัญชาเกี่ยวกับเป็น บังคับโดรนเป็นที่ตั้งของ อากาศยานไร้คนขับเป็นศูนย์ควบคุมการใช้อากาศยานไร้คนขับ ทุกอย่างเลยครับที่เป็นเกี่ยวข้องกับอากาศยานไร้คนขับ ในเบื้องต้นเนี่ยขอขอยืนยันไว้ไว้เพียงหนึ่งรายก่อนนะครับแต่ว่าข้อมูลที่ไม่เป็นทางการเหมือนจะมีอีกหนึ่งรายแต่ว่าผมเองยังไม่ได้รับรายละเอียดที่เป็นทางการอาจจะต้องรอถ้ามีข้อมูลหรือรายละเอียดที่ที่เพิ่มเติม ก็จะสื่อสารให้ทราบในลำดับต่อไปครับ
บาดเจ็บกี่นายครับ บาดเจ็บกี่นาย
บาดเจ็บขณะนี้เนี่ยจากสี่รู้สึกเพิ่มเป็นเจ็ดครับ
เบื้องต้นนี้
เจ็ดหรือหรือแปดใช่ไหมครับครับ
เบื้องต้นนี้จะมีการขยายแนวกระสุนกองทัพภาคที่หนึ่ง
ขณะนี้เป็นการตอบโต้ตามการเผชิญเหตุของสถานการณ์นะครับขณะนี้มีข้อมูล ตามที่ได้รายงานไปให้ทราบเท่านั้นครับ
ทางของผบทบได้สั่งกำชับอะไรเป็นพิเศษ
คือ ต้องต้องเรียนว่าจริงๆเนี่ยสถานการณ์ของพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตลอดห่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็ไม่น่าที่จะอยู่ในขั้นไว้วางใจได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยให้หน่วยนั้นมีความเตรียมพร้อมถึงแม้จะไม่มีการใช้อาวุธถึงแม้จะไม่มีการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับแต่ว่าก็ได้มีการเตรียมการ นะในเรื่องหลักๆก็คือเตรียมการในเรื่องทางยุทธวิธีนะที่จะตอบโต้ สิ่งที่ภัยคุกคามที่กัมพูชาทำโดยเฉพาะเรื่องการใช้อาวุธสองก็คือเป็นห่วงในเรื่องการบาดเจ็บและสูญเสียของกำลังพลฝ่ายไทย แล้วก็ให้คำนึงสูงสุดกับ การที่จะส่งผลกระทบ ต่อการบาดเจ็บและสูญเสียพี่น้องประชาชนนะครับจึงเป็นที่มาของ ให้ความสำคัญกับการที่จะต้อง เป้าหมายที่สำคัญสูงสุดคือต้องทำลายระบบอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชา เพราะสิ่งนั้นไม่เพียงแต่กระทบต่อ กำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ของทหารเท่านั้นแต่ว่ามีโอกาสสูงที่จะกระทบต่อพี่น้องประชาชน ของของไทยครับ
เรื่องการป้องกันสถานที่สำคัญสำคัญเช่น สนามบิน คลังอาวุธอะไรของเราโรงพยาบาลนี้มีความพร้อม
เตรียมการไว้ครับครับผม
เครื่องมือเครื่องมือแอนตี้โดรนนี่คือ สามารถใช้มาสกัดกั้นตรงนี้ได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับก็ถือว่ามีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานที่สำคัญ แต่ที่สำคัญจริงๆนะในทางทหาร ครับมีการเตรียมการอยู่ในระบบอยู่ในระบบ ของปกติของราชการอยู่แล้วครับ
คนป่วยในโรงพยาบาลนี้คืออพยพออกไปหมด
ผมยังไม่ได้ตามไปการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหลังเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ข้อมูลในเรื่องของพื้นที่ส่วนหลังเนี่ยเดี๋ยวทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตแล้วก็ในเรื่องของการรักษาพยาบาลหรือการปฏิบัติในเรื่องของศูนย์อพยพเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆให้ข้อมูลไปเป็นระยะระยะครับ
สถานการณ์ตอนเนี้ยกลับไปเป็นเหมือน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกกรกฎาคมก่อน
ตอนนี้ตอบยากครับนะครับแต่ว่ายืนยันว่าการใช้กำลังของของฝ่ายไทยนั้นยังเป็นไปตาม การเผชิญเหตุนะครับเป็นไปตามเผชิญเหตุนะครับก็อยู่ยังอยู่ในกรอบแล้วก็กติกาที่เป็นสากลนะครับการตอบโต้ก็เป็นไปตามเหตุตามผลอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ
ตอนนี้มีการประเมินว่าจำเป็นต้องแบบอพยพเพิ่มหรือว่ายังไงบ้าง
ยังขณะนี้ในในเรื่องของพื้นที่ส่วนหลังเนี่ยยังนะครับเพราะว่าแผนของเอ่อของหน่วยทหารเนี่ยกับกับฝ่ายปกครองเนี่ยได้จริงๆได้ทำมาอย่างสมบูรณ์แล้วก่อนหน้านี้นะครับวันนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงเวลาช่วงเย็นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ถือว่าสามารถอพยพได้ได้ เป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็ภายในเวลาที่ที่ ที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับก็ก็ ความข้อกังวลในเรื่องนั้นเนี่ย จะน้อยกว่าคราวที่แล้วครับ
อย่างตอนนี้ที่กัมพูชายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดมาครับมันทิศทางไม่ได้จะรับมือยังไงครับเพราะว่าอาจจะสร้างความรู้สึกให้กับประชาชน
ก็ขณะนี้ถ้าในเชิงรุกก็คือเราก็ต้อง ทำลายที่ตั้งยิงเหล่านั้นให้ได้นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับนั่นเป็นมาตรการเชิงรุกสำหรับมาตรการเชิงรับเราใช้วิธีการอพยพก็คือเอ่อพยายามที่จะ ทำให้ผลกระทบที่เกิดจากการใช้อาวุธนั้นไม่เกิดกับการบาดเจ็บและสูญเสีย พี่น้องประชาชนครับ
เมื่อช่วงเช้าที่โดนไปลูกนึงนี่ได้รับความรายงานเรื่องความเสียหายหรือยัง
ได้รับความเสียหายเบื้องต้นก็คือไม่มีไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการบาดเจ็บและและสูญเสียของพี่น้องประชาชน
โดนโดนบ้านเรือนหรืออะไรบ้าง
เบื้องต้นรู้สึกเป็นน่าจะเป็นพื้นที่
โลก
พื้นที่ทางด้านการเกษตรนะครับ ครับผมแต่ว่า ต้องต้องติดตามเป็นระยะระยะเพราะว่า ไม่ทราบว่าล่าสุดนั้นมีการใช้อาวุธประเภทประเภทจรวดนั้น ในกี่จุดกี่พื้นที่นะครับแต่ที่ได้รับรายงานมาที่แจ้งกับสื่อมวลชนไปเนี่ยน่าจะเป็นยังเป็นจุดเดียวอยู่ครับ
ประเมินเรื่องของความเสี่ยงความปลอดภัยของสนามบินอย่างไรคะเพราะว่าทางการท่ายังมีการเปิดบริการตามปกติอยู่นะคะ
คือ โดยจริงๆหลักการใช้อาวุธเนี่ยมันจะต้องจำกัดขอบเขตอยู่ในบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าออกมานอกขอบเขตพื้นที่ชายแดนเนี่ย สังคมโลกเองน่าจะยอมรับไม่ได้นะครับแล้วก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับเพราะนั้นส่วนใหญ่ในพื้นที่สนามบินนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความห่างไกลกับ กับ กับพื้นที่การรบไกลมากไกลพอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในระบบ มาตรการทางทหารเนี่ยก็ไม่ได้ประมาทนะครับก็มีมาตรการที่จะที่จะดูแลหรือป้องกันอยู่แล้วครับ นะขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้มีอะไรเดี๋ยวค่อยนัดกันใหม่เนาะขอโทษด้วยที่อาจจะฉุกละหุกไปนิดนึงครับผมครับ
คุย
พี่ฟ้าสวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังชาว Dailynews Online กันทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นทางด้านของ โฆษกกองทัพบกนะครับก็ได้มีการแถลงนะครับความคืบหน้านะครับว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวขอเรียบเรียงให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอย่างทันทีนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นทางด้านของ พลตรีวินไทยสุวารีนะครับโฆษกกองทัพบกนะฮะก็ได้มีการพูดถึงในหลายประเด็นเช่นเดียวกันนะฮะแต่เบื้องต้นเลยก็เป็นสิ่งที่หลายคนอยากจะทราบนะฮะนั่นก็คือในเรื่องของผู้เสียชีวิตนะฮะว่าเบื้องต้นเนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่ามีการเสียชีวิตเนี่ยหนึ่งรายนะครับแล้วคาดว่าอีกหนึ่งนายเนี่ยรอการยืนยันนะฮะแต่ว่าท่านนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ชมผู้ฟังรอฟังจากข่าวทางการนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีข่าวจากเพจแต่ละหลายที่นะครับที่ออกมา ทั้งเป็นข่าวจริงข่าวปลอมนะยังไงก็รอยืนยันจากทางหน่วยงานภาครัฐก่อนนะครับรวมถึงตอนนี้เนี่ยการที่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็เพิ่มมาจากจำนวนตอนแรกนะในช่วงเช้าเนี่ยบาดเจ็บเนี่ยจำนวนสามนายแต่ปัจจุบันนี้เพิ่มมาเป็น เจ็ดถึงแปด นายด้วยกันนะฮะแต่ก็ยืนยันอีกรอหนึ่งนะฮะต้องรอมีการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นเจ็ดหรือแปดนายนะฮะทางด้านของโฆษกกองทัพบกก็บอกว่าเดี๋ยวรอตรวจสอบและทำการยืนยันอีกทีหนึ่งเพราะว่าในพื้นที่ตอนนี้ก็ยังมีการปะทะกันอยู่เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับรวมถึงการใช้อาวุธนะฮะหลายคนก็มีความกังวลว่ามีการใช้อาวุธเนี่ยจะครอบคลุมไปถึงไหนนะฮะทางด้านของโฆษกกองทัพบกเนี่ยก็ได้มีการยืนยันแล้วนะครับว่าการใช้อาวุธเนี่ยยังคงจำกัดอยู่ในขอบเขตในพื้นที่ของชายแดนไม่สามารถที่จะ นอกเหนือจากขอบเขตชายแดนได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีการพูดว่ามีการใช้กำลังทางอากาศเช่นเดียวกันนะฮะเพราะก็เรียกได้ว่าก็สามารถจำกัดจำกัดขอบเขตนะฮะความเสียหายได้นะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าเมื่อช่วงเช้านี้ก็ทางด้านของ กองทัพอากาศนะฮะแน่นอนว่าก็ได้มีการส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะฮะลงไปในพื้นที่ของชายแดนไทยกัมพูชาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงตรงนี้นะก็มีการคาดการณ์ไว้เช่นเดียวกันนะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนะมุ่งมุ่งผลไปที่กำลังพลทางกัมพูชานะครับไม่ได้มุ่งไปที่ประชาชนกัมพูชาแต่อย่างใดนะฮะก็เรียกได้ว่า กำลังพลกัมพูชาที่ทำการตอบโต้หรือว่าปะทะกันอยู่ก็จะเป็นจุดมุ่งหมายนะครับของกองทัพอากาศที่จะ ไปสร้างความเสียหายในพื้นที่นั้นเพื่อที่จะนะฮะ จำกัดขอบเขตนะฮะของกัมพูชานะฮะที่จะมีการใช้อาวุธทุกอย่างเข้ามาในพื้นที่ของไทยนะฮะเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทางด้านของกัมพูชาเองก็ได้มีการใช้อาวุธนะฮะทุกอย่างเลยนะฮะที่เรียกได้ว่าไร้ขอบเขตเข้ามาในพื้นที่ไทยจนทำให้กำลังพลของไทยนะฮะ เสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ รวมถึงณปัจจุบันนี้กองกำลังบูรพาครับได้มีการรายงานสถานการณ์การอพยพประชาชนจากพื้นที่ได้แก่จังหวัดสระแก้วนะครับอำเภอตาพระยามีการอพยพแล้วนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อำเภอโคกสูงนะฮะอพยพแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อำเภออรัญญประเทศนะฮะอพยพแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อำเภอคลองหาดนะฮะอพยพแล้วนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะภาพรวมประชาชนในพื้นที่ สี่ อำเภอในจังหวัดสระแก้วเนี่ยอพยพออกจากพื้นที่สู้รบแล้วประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ยืนยันนะฮะว่าสถานการณ์อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้วเช่นเดียวกันปัจจุบันเนี่ยกำลังดำเนินการนะฮะตามการอพยพตามแผนหากว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นอีกครั้งนะฮะหรือว่าปะทะกันเรื่อยๆอีกจะมีการอพยพอีกระลอกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับและในพื้นที่ที่ประชาชนยังตกค้างอยู่นะฮะส่วนในพื้นที่ที่ กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดนะฮะยังไม่มีการอพยพผู้คนนะฮะยังคงติดตามสถานการณ์อยู่เช่นเดียวกันซึ่งสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ก็อยู่ในขั้นของการเตรียมการอพยพอยู่ครับคุณผู้ชมครับ เช่นเดียวกันว่าช่วงเช้านี้จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงคืนของวันนี้เลยนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวของชายแดนไทยกัมพูชานะฮะทางด้านของ อาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหนักทั้งเบาของกัมพูชาเนี่ยก็เคลื่อนพลมาที่บริเวณชายแดนนะฮะจนถึงเมื่อเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาทีเมื่อช่วงเช้านี้ทหารกัมพูชาก็ได้เปิดฉากยิงถล่มทหารไทยที่ห้วยตามาเรียนะฮะและก็แน่นอนว่าฝ่ายไทยได้มีการยิงโต้ตอบตามกฎปะทะสากลนะฮะ แล้วก็ยืนยันคุณผู้ชมนะครับว่าปัจจุบันนี้แผน ในเรื่องของยุทธบดินทร์นะครับ ก็ยังมีอยู่ในพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แผนจักรพงศ์ภูวนาถเนี่ยก็ยังอยู่ในทางด้านของ พื้นที่เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยมีข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะตั้งแต่คราวที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยแผนนี้ถูกยกเลิกหรือเปล่าแผนนี้ยังคงไว้อยู่เช่นเดียวกันนะฮะเป็นแผนที่เอาไว้ตอบโต้ทางด้านของกัมพูชาเช่นเดียวกันนะฮะหากมีการโจมตีเข้ามาในฝั่งไทยนะครับยืนยันนะครับว่าแผนยุทธบดินทร์แล้วก็แผนทางด้านของ จักรพงศ์ภูวนาถเนี่ยยังอยู่เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ รวมถึงในช่วงเช้าตรู่เลยเวลา ห้านาฬิกาเนี่ยทางด้านของช่องอานม้านะฮะก็ทหารกัมพูชาก็ได้มีการยิงปืนเล็กมาอย่างที่ผมได้กล่าวไปว่ามีทั้งปืนเล็กนะอาวุธเล็กอาวุธหนักเนี่ยมีการโจมตีเข้ามาในเช่นเดียวกันมีการใช้โดรนจากฝั่งกัมพูชาเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าทางด้านของกัมพูชาตอนนี้ก็ โจมตีเรามานะฮะฝั่งเราก็ตอบโต้กลับในทันทีตามหลักของสากลเช่นเดียวกันโดยที่ยึดถึงในเรื่องของกำลังพลกัมพูชานะครับแล้วก็ไม่ได้ยึด ทางด้านของประชาชนกัมพูชาแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่า ตรงนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยหากมีเสียงขัดข้องหรือว่าภาพที่เคลื่อนไหวสะดุดนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าวันนี้สื่อมวลชนแต่ละสำนักเนี่ยมาที่กองทัพบกกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับและฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทาง Dailynews Online ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Dailynews Online ครับอย่างเช่นกรณีวันนี้ครับที่โฆษกกองทัพบกได้มีการมา รายงานสถานการณ์สดๆให้กับผู้ชมได้รับทราบแบบกระทันหันนะครับเดนิวก็พร้อมรายงานสถานการณ์ทุกสถานการณ์นะครับแต่ว่าขออย่างหนึ่งเลยขอฝากคุณผู้ชมเนี่ยติดตามสถานการณ์ไม่เสพข่าวที่เป็นข่าวปลอมหรือว่า fake news นะครับเพราะว่า แล้วก็ขอไม่เปิดเผยที่ตั้งทางทหารหรือทางที่มั่นของประชาชนในพื้นที่ชายแดนนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นข้อมูลให้กับฝ่ายตรงข้ามได้เช่นเดียวกันครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามข่าวสารจากทาง Dailynews Online ก็ได้ครับหรือว่าทางกองทัพบกหรือแม้กระทั่งหน่วยงานภาครัฐเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ยังไม่ได้ตัดจะให้ให้จอใหญ่ใช่ไหม